อารักษ์ ชลธาร์นนท์นะครับเข้าเข้าวิศวะตอนปี
ค่ะ
สองห้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นบส
โอ้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะครับ คือความรู้นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ แต่ผมว่าที่ได้เยอะที่สุดก็คือเรื่องสังคม
อืม
นะครับ สังคมของคน
ของวิศวกรรมของเราของพวกเรา
ที่อยู่ในคณะของเพื่อนๆพี่ๆ
อ่า อ่า
น้องๆ แล้วก็อาจารย์นะครับที่ที่ได้ตรงนี้ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราในการที่ดำรงชีวิต นะครับในการทำมาหากิน แล้วก็อยู่ในสังคมอย่างเป็นคนที่ไม่ได้เป็นภาระของสังคม ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ตอนสมัยที่เรียนตอนนั้นผมว่าเรื่องเรื่องวิชาการเนี่ยก็คงจะไม่ค่อย รุนแรงมาก อาจจะไม่รุนแรงไม่
ไม่เข้มแข็งเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่เข้มแข็งไม่เข้มข้น <laughs> เป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าก็มีกิจกรรม
เออ
โดยเฉพาะกิจกรรมระหว่างเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะได้ข่าวมาก่อนเนี่ยวิศวะโดยเฉพาะวิศวะคณะวิศวะเนี่ยมันจะเป็น คณะที่มีผู้ชายค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ใช่
รุ่นผมเนี่ยถือว่ามีผู้หญิงเยอะแล้ว
ผู้หญิงหลายคน
ของผมนี่แปดคนถือว่าเยอะมากเยอะมากครับแปดคนฉะนั้นคณะที่มีผู้ชายเยอะเนี่ยมันก็จะเป็นเด็กผู้ชายก็ค่อนข้างจะก้าวร้าวแล้วก็รุนแรงเวลาอยู่ในกลุ่มกันเยอะๆนะครับก็อยู่ตรงข้ามคณะอักษรศาสตร์ด้วย
อ๋อเยอะมาก ใช่
นะครับพวกเด็กๆคณะอักษรศาสตร์ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเวลารวมกลุ่มกันในเวลาเขาเดินผ่านมาก็จะปากไม่ค่อยดี สมัยเรียนหนังสือก็ผมเรียนเนี่ย ก็ต้องบอกว่ารักคณะค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะก็เรียนกันสี่ปีผมเรียนห้าปี ผมอยู่ห้าปี <laughs> มาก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 นิดหนึ่งก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อืมรักมาก ยังไม่เยอะมีคนรักมากกว่านี้อีก
รุ่นผมรู้สึกว่าเข้ามาประมาณสี่ร้อยคนนี้ก็จะเรียนจบ สี่ปีอยู่ประมาณสักตามตามขั้นตอนสี่ปีเนี่ยก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งแค่นั้นเอง นะที่เหลือก็ห้าปีหกปีเจ็ดปีแปดปีก็ ก็
ปกติไงสมัยโน้น
ก็เป็นเรื่องปกติฮะสมัยนู้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมยังคิดว่าการเรียนที่คณะวิศวะจุฬาณวันนั้นเนี่ย จะจะต่างจากการเรียนวิศวะที่อื่น ที่นี่ค่อนข้างจะเรียนแล้วจะให้เบสิก หรือความรู้ขั้นพื้นฐานค่อนข้างเยอะในการที่จะไปทำเรื่องอื่นๆต่อไปโดยเฉพาะไปเรียนต่อหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะมากกว่าที่เอาไปใช้งานอย่างเดียว
ให้พื้นฐาน
ผมเองตอนนั้นเนี่ยก็เลือกไปเรียนเลือกเรียนกับภาควิชาไฟฟ้า
อืม
ผมไฟฟ้าสื่อสาร
ไฟฟ้าสื่อสารฮะ
ซึ่งสมัยนั้นไฟฟ้าสื่อสารเนี่ยยังไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ฮิตเท่าไหร่
ยังไม่ฮิตมาก
ยังไม่ครับสมัยนั้นก็ส่วนมากก็คนที่เรียนเก่งๆและอยากเรียนนี่ก็จะไปเรียนโยธาซะมากกว่า
ไปเรียนโยธา
ส่วนมากไปเรียนโยธาก็มีไฟฟ้า บ้างพอสมควรนะครับ จริงๆพอเรียนจบแล้วนะครับเรียนจบจากที่วิศวะแล้วเนี่ยผมก็ไปอยู่การฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
ก็ไปอยู่สักตอนแรกก็สักสองปีแล้วก็มีโอกาสที่ไปอยู่อเมริกาก็ไปเกี่ยวกับของงานงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปอยู่ในโรงงาน
อ่าอ๋อก็ไป อืมอยู่โรงงาน
แบบนั้นแล้วก็กลับมาก็มาอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตรวมๆก็อีกสองปีก็เป็น
อ่า
ทั้งหมดก็ห้าปี
ห้าปีค่ะ
การฟ้าฝ่ายผลิตทำงานเป็น engineer นะครับ
อ่าฮะ
ทำงานเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงแล้วก็ติดตั้ง
อ๋ออยู่ซ่อมบำรุงค่ะ
ซ่อมบำรุงและติดตั้งอยู่ตอนนั้นเป็นฝ่ายฝ่ายบำรุงรักษาไฟฟ้า
บำรุงรักษา
นะครับก็อยู่ที่นั่นก็ถามว่าตรงนั้นเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเรื่องเรื่องวิวัฒนาการได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะเรื่องระบบเรื่องคอมพิวเตอร์ตอนนั้นประเทศไทยก็ต้องถือว่าใหม่มาก
ยังน้อยมากยังใหม่อยู่
น้อยมากก็มีโอกาส มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ตรงนั้นค่อนข้างเยอะ
อืม
พอต่อจากนั้นก็ออกมาทำงานเอกชนนะครับมาอยู่บริษัท
ค่ะ
Anglo Thai Engineering
อ๋อแองโกลไทย
นะ ย้ายงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือมาอยู่บริษัทที่ทำโทรคมนาคม
อ๋อ
อย่างที่เรารู้จักก็โทรศัพท์มือถือ
อ่าโทรศัพท์มือถืออ่า
นะฮะอยู่ในเครือของชินวัตร
อืม อืม
นะครับก็บริษัท เอ เอส เนี่ยก็ผมเป็น
อ่า เอ ไอ เอส อ่า
ต้องบอกว่าผมเป็นพนักงานหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
<laughs> เบอร์หนึ่งเลย
เป็นคนแรก
อ่า
ถามว่ามาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองได้ไงจริงๆผมเองไม่ใช่นักการเมือง
ไม่ใช่
แล้วก็ผมเรียนว่าตอนนี้ผมก็คง
มีความรู้ในทางสื่อสารเขาก็เลยเอามาใช้งาน
ไม่ใช่ เป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่าเขาพอดีทางภาครัฐในส่วนของการเมืองก็อยากได้คนเข้าไปช่วยดูแลในลักษณะ
อ่า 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 ใช่
มืออาชีพมือ professional การบริหารงานมากกว่า
อ่าใช่ใช่อืมอืม
นะครับผมก็เลยเข้าเข้าไปช่วยงานอยู่พักหนึ่งตรงนั้น
อืม
มันก็ต้องบอกว่า concept ในการทำงานเนี่ยผมไปทุกที่ผมก็จะบอกทุกที่นะครับอาจารย์ว่าจริงๆด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่มีความเชื่ออาจจะเป็นเพราะตัวเองผมไม่เก่งมากไม่เก่งผมก็เลยมีมีความเชื่อว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีซูเปอร์แมนจริงๆอ่ะเรื่องหนังซูเปอร์แมนมันเป็นหนังแค่นั้นเองผมเชื่อในความร่วมมือซึ่งกันและกันในการร่วมมือเป็น
อืม อ่า
unity
อืม
นะครับในการที่ร่วมมือในการทำงานหรืออะไรพวกนี้ผมให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากกว่า
อ่า
คือเรื่องเรื่องการเรียนรู้เรื่องวิชาการอะไรเนี่ยผมแน่ใจว่า
เราเรียนได้ทัน
คนเราเนี่ยเรียนได้ทัน
เรียนได้ทัน
ผมเองเนี่ยตอนครั้งสุดท้ายที่ผมไปเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ที่นั่นถาม
อ่า
background ผมเนี่ย
อ่า
ผมไม่มีรู้เรื่องพลังงานเลย
พลังงานแต่ก็ไปเรียนรู้จาก
แต่ ก็ไปเรียนรู้จากตรงนั้นแต่พวกเราผมแน่ใจคนที่ไปจากวิศวะของเราโดยเฉพาะวิศวะจุฬาเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเราก็จะเห็นไงเพราะภาพที่เราเห็นมา
ทำได้หมด วิศวะทำได้หมดทุกอย่างนะ
ยกเว้นข้อสอบอะ จริงๆถ้าถามผมเนี่ย
อ่า
ก็อยากให้มีสอนกันเรื่องวิชาพวกนี้ด้วยเรื่อง finance นี่ต้องมี
อ่า
basic พอสมควรต้องควรจะมี
อ่า แน่นต้องมีอ่า
มีบ้าง
อ่า
นะครับควรจะมีบ้างเรื่อง human resource เป็นเรื่องสำคัญเรื่องบุคลากรก็ต้องมีบ้าง
อ่าต้อง อ่า
ให้เห็นนะครับพอเห็นปั๊บเด็กที่เรียนนักเรียนนักศึกษาที่เรียนพอเรียน
โอเค
แล้วเนี่ยถ้าเขามีความสนใจเขามีสิทธิ์ที่จะ diversify ตัวเขาเอง
อืม
ออกไปเรื่องพวกนี้ก็ได้เขาอาจจะทำได้ดีกว่าเป็นวิศวกรก็ได้